สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบ๊อบบี้ในรายการบ๊อบบี้ตีข่าวดังครับ และวันนี้ก็เป็น EP 3 นะครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ MV ของน้องลิซ่าครับที่ปล่อยไปเมื่อวานนี้นะครับที่เป็นกระแสโด่งดังทั้งเมืองไทยนะครับและก็ทั่วโลกเลยนะครับผมใน MV ที่ชื่อว่า Lalisa นะครับผมสำหรับ MV นี้นะครับโดยส่วนตัวผมต้องขออนุญาตชื่นชมมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้าน production นะครับ production ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็น production ที่มีการลงทุนเยอะมากนะครับและไม่ว่าจะเป็นเรื่องกราฟิกต่างๆในส่วนตัวผมชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยแล้วก็ในส่วนตัวที่น้องลิซ่าเป็นคนไทยเนี่ยผมเองรู้สึกภูมิใจแทนคนไทยทุกคนนะครับที่เรามีศิลปินนะครับผมเชื้อสายไทยนะครับแต่ว่าโด่งดังไปในระดับโลกได้นะครับอันนี้โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชื่นชมแล้วก็ผมดู MV ตัวนี้หลายรอบมากๆเลยเรียกว่าอวยยศให้เต็มที่สำหรับน้องลิซ่านะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าเต็มที่ในทุกๆผลงานนะครับผมแต่วันนี้นะครับในอีกแง่มุมหนึ่งครับผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ นอกจากจะมีคนที่ชื่นชมแล้วนะครับยังมีกลุ่มคนอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ออกมามีกระแส Drama ในเรื่องต่างๆสำหรับ Drama เรื่องแรกนะครับก็หนีไม่พ้นของเรื่องของ Drama ความเป็นไทยเอกลักษณ์ความเป็นไทยและก็ Drama ชุดไทยนะครับผมเรื่องนี้มีชาวเน็ตบางส่วนครับได้ทำการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการใส่ชุดไทยใส่ชฎาแล้วก็มาเต้นใน MV เพลงนี้นะครับดูไม่เหมาะสมแล้วก็ดูไม่เป็นการอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วผมขอแจ้งนะครับว่าเครื่องหัวที่น้องลิซ่าใส่นี้ไม่ใช่ชฎานะครับผมเป็นตัวรัดเกล้ายอดนะครับผมซึ่งตัวรัดเกล้ายอดเนี่ยจะแตกต่างกับทางตัวชฎาเล็กน้อยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับในละครไทยๆนะครับหรือว่าละครพื้นบ้านหรือไม่ว่าจะเป็นตัวโฆษณา Regency นะครับเมื่อสมัยก่อนก็นำชฎาหรือว่าชุดไทยมา present เหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่าตัวชุดไทยหรือว่าตัวเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นชฎาหรือรัดเกล้ายอดนะครับตรงนี้ทุกๆคนสามารถสวมใส่ได้แล้วก็ present เสนอความเป็นไทยให้ทั่วโลกได้นะครับผมครับส่วนในประเด็น Drama เรื่องที่2นะครับก็จะเป็น Drama เรื่องชุดไทยแต่ว่าจะเป็นในฐานะของผู้ที่ออกแบบชุดไทยนี้ให้น้องลิซ่าใส่นั่นก็คือจะเป็นแบรนด์ของอาซาว่าหรือว่าเป็นของคุณหมูนะครับคุณหมูอาซาว่าซึ่งเป็นผู้ออกแบบแบรนด์ชุดไทยนี้นะครับผมมีชาวเน็ตบางส่วนครับออกมาคอมเมนต์นะครับว่า เนื่องจากว่าทางคุณหมูเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะไม่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้อยู่ทางฝั่งประชาธิปไตยนะครับทำให้ชาวเน็ตมองเห็นว่าทำไมเมื่อทำชุดให้น้องลิซ่าแล้วถึงได้ไปอวยแบรนด์อาซาว่ากันถึงขนาดนั้นนะครับผมอีกทั้งยังมี ความคิดเห็นจากชาวเน็ตบางส่วนด้วยที่มองว่าการออกแบบของ แบรนด์นี้นะครับผมค่อนข้างจะเป็นการออกแบบเดิมๆนะรู้สึกจะเป็นการออกแบบที่ธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าที่ทำให้ดูดีนั้นอาจจะเป็นเพราะน้องลิซ่าสวมใส่ก็เป็นได้นะครับผม สำหรับประเด็น Drama เรื่องที่3นะครับก็จะเป็นตัวฉากหลังนะครับแล้วก็เป็นตัวที่นั่งที่น้องลิซ่าสวมชุดไทยแล้วก็สวมเครื่องรัดเกล้ายอดนั่งนะครับผมซึ่งคล้ายๆกับตัวบัลลังก์ต่างทองนะครับแล้วก็ด้านฉากหลังเนี่ยจะเป็นตัวปราสาทหินพนมรุ้งนะครับซึ่ง ทางทีมงาน YG นะครับได้เนรมิตฉากหลังตัวนี้ออกมานะครับเนื่องจากว่าตัวน้องลิซ่าเนี่ย ตัวน้องลิซ่าเองมีบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมซึ่งตัวปราสาทหินพนมรุ้งตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับแต่ก็จะมีชาวเขมรบางส่วนนะครับได้มีการคอมเมนต์ว่าฉากหลังที่ปรากฏใน MV นี้ไม่ใช่ปราสาทหินพนมรุ้งครับแต่เป็นปราสาทเขาพระวิหารนะครับผมซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเขมรนั่นเองนะครับผมและก็มีการโพสต์ขอบคุณทางค่าย YG นะครับที่ได้เนรมิตฉากหลังเป็นเขาพระวิหารนะครับมาใส่ใน MV เพลงนี้นะครับและก็เผยแพร่วัฒนธรรมของชาวเขมร และที่มากไปกว่านั้นนะครับผมมีชาวเน็ตบางส่วนนะครับคอมเมนต์ว่า จังหวัดบุรีรัมย์นะครับครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของเขมรนะครับดังนั้นน้องลิซ่าก็มีเลือดเขมรอยู่ 100% และก็เป็นความภูมิใจของชาวเขมรไม่ใช่ชาวไทยนะครับ และก็ต่อมานะครับจากประเด็น Drama เรื่องที่ 3 นี้นะครับจะขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งหรือว่าจะเป็นปราสาทเขาพระวิหารจริงๆแล้วเนี่ยปราสาทเขาพระวิหารและปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยไม่ได้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ปราสาทเขาพระวิหารและปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยจริงๆแล้วเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของขอมนะครับซึ่งขอมเนี่ยเป็นอาณาจักรที่มีมาก่อนการแบ่งแยกเส้นประเทศนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีวัฒนธรรมนะครับของชาวขอมเนี่ยกระจายอยู่ทั่วเอเชียนะครับนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชาวขอมเองในอดีตนะครับได้มีการ ย้ายถิ่นไปยัง ประเทศต่างๆในแถบเอเชียมากมายนะครับก่อนที่จะเกิดการแบ่งแยกเส้นประเทศขึ้นเสียอีกนะครับและมาต่อกันที่ประเด็น Drama เรื่องที่5นะครับก็จะเป็นประเด็น Drama เรื่องการ call out ครับผมที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าน้องลิซ่านะครับไม่เคยออกมา call out เกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองในประเทศไทยเลยนะครับผมมีชาวเน็ตแบ่งออกเป็น2ส่วนครับส่วนแรกที่เป็น ตัวแฟนคลับของน้องลิซ่าก็มองว่าเนื่องจากตัวน้องลิซ่านะครับผมเป็นศิลปินที่อยู่ในสังกัดของ เป็นศิลปินที่มีสังกัดอีกทั้งยังเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ดังต่างๆมากมายนะครับด้วยข้อจำกัดของการเป็นศิลปินแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ดังๆนี้นะครับทำให้น้องลิซ่าเองนะครับไม่สามารถที่จะออกมา call out ในเรื่องต่างๆที่เป็นประเด็นละเอียดอ่อนได้นะครับอีกทั้งตัวน้องลิซ่าเองนะครับเขาอยู่ในฐานะศิลปินครับไม่ได้อยู่ในฐานะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มองเห็นว่าน้องลิซ่านะครับผมเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับผมสามารถเป็นกระบอกเสียงนะครับให้กับประชาชนในประเทศไทยได้เกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อ MV ตัวนี้ปล่อยออกมาครับเราจะเห็นฉากฉากหนึ่ง เราจะเห็นว่าในฉากหลังนะครับผมมีเหมือน บุคคลนะครับแต่งกายคล้ายๆกับตำรวจคุมฝูงชนนะครับทำให้มีการ วิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฉากนี้อย่างมากนะครับผมส่วนหนึ่งก็มองว่าฉากนี้นะครับผมเป็นการ call out ของน้องลิซ่าในเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการเมืองแล้วนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็มองว่าตัวฉากนี้ไม่ได้เป็นการ call out ทางการเมืองนะครับผมเป็นเพียงฉากที่ ทำขึ้นเพื่อให้เข้ากับเนื้อหาของเพลงเท่านั้นนะครับผม ซึ่งประเด็นการ call out นี่เองนะครับในกลุ่มผู้ที่ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับฉากนี้ที่มองว่าไม่ได้เป็นการ call out นั้นเขาได้อธิบายว่านะครับจริงๆแล้วน้องลิซ่านะครับผมเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับถ้าต้องการที่จะ call out จริงๆนะครับ สามารถจะทำได้ในช่องทางอื่นๆที่เป็นช่องทางส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับผมส่วนประเด็นต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไทยเอกลักษณ์ความเป็นไทยหรือวัฒนธรรมไทยเช่นเดียวกันนะครับมีการแสดงความคิดเห็นกันใน Twitter นะครับมากมายว่าคนไทยส่วนใหญ่แล้วมองไม่เห็นคุณค่าของความเป็นไทยไม่เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทยนะครับทำให้ศิลปินชาวต่างชาตินะครับผมหรือผู้ที่นำเสนอผลงานต่างๆที่เป็นชาวต่างชาติได้นำเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับออกไป present หรือว่าไปเผยแพร่ความเป็นไทยได้อย่างงดงามนะครับซึ่งจุดนี้นะครับผม เราก็ต้องมองย้อนกลับมานะครับว่าในบริบทของสังคมไทยได้มีการสนับสนุนให้มีการสื่อสารความเป็นไทยออกมาในลักษณะต่างๆหรือไม่นะครับ ส่วนประเด็นต่อมานะครับก็เป็น Drama เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องกราฟิกนะครับใน MV ของน้องลิซ่านะครับที่เราจะเห็นได้ว่ามีคำว่าร้านอาหารไทยนะครับซึ่งได้มีการวิจารณ์กันนะครับว่า ตัวฟอนต์ตัวนี้นะครับไม่ถูกใจนักกราฟิกนะครับผมประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่เล็ก ส่วนประเด็น Drama เรื่องต่อมานั่นก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับการที่ชาวเน็ตหรือว่าโลกออนไลน์นะครับทุกครั้งที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของทาง K-POP นะครับผมก็จะถูกกลุ่มแฟนคลับที่สนับสนุนผลงานของทาง K-POP เนี่ยกลับมาโจมตีอย่างหนักเช่นเดียวกันซึ่งชาวเน็ตก็ได้มองว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของเขานะครับผมวิพากษ์วิจารณ์อยู่บนพื้นฐานของการที่ให้เกียรติศิลปินแล้วก็ให้เกียรติทางต้นสังกัดนะครับเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้ปรับปรุงและพัฒนานะครับผมแต่ว่าทางด้านแฟนคลับของทางศิลปิน K-POP นะครับทุกๆครั้งที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของตัวศิลปินเหล่านี้เขาจะออกมาโจมตีนะครับผู้วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับทำให้มีความรู้สึกขึ้นว่านะครับผมมันไม่ยุติธรรมที่เราจะมีสิทธิ์หรือว่ามีเสียงในการวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของกลุ่มศิลปินไหนก็ได้เพื่อให้เขาพัฒนาผลงานของเขาให้ดียิ่งประเด็นสุดท้ายนะครับที่ชาวเน็ตได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความคิดเห็นว่าจริงๆแล้วน้องลิซ่านะครับอยู่ในฐานะศิลปินนะครับ
ขึ้นนะครับ
เพียงแค่ทำผลงานเพลงออกมาให้ถูกใจให้ถูกกระแสให้อยู่ในกระแสได้ให้มียอดไลค์ให้มีผู้เข้าชมติดตามเยอะๆเท่านั้นนะครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการ call out ประเด็นทางการเมืองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไทยใดๆนะครับที่เขานำเสนอผลงานเหล่านี้เป็นเพียงการขยายฐานแฟนคลับครับให้ครอบคลุมหลายๆประเทศนะครับอันนี้เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าในฐานะศิลปินแล้วเนี่ยเขามองเรื่องการตลาดเข้ามาด้วยนะครับคือทั้งหมดของประเด็นเกี่ยวกับ MV ของน้องลิซ่านะครับที่ปล่อยมาเมื่อวานนี้นะครับผมที่มีประเด็น Drama ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องชุดไทยการนำเสนอความเป็นไทยมีผู้เข้าชมอย่างมากมายล้นหลามจริงๆนะครับในส่วนตัวของผมเองนั้นเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าและเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่านะครับผลงานที่ทำออกมาผมจะคอยติดตามอยู่อย่างสม่ำเสมอยังไงแล้วผมเป็นกำลังใจให้น้องอย่างเต็มที่นะครับสำหรับ EP หน้าผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรให้ฟังอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ